แม่ชีมาถือศีลปฏิบัติธรรม อยู่ที่วัด จะได้มาศึกษาพระธรรม แต่ต้องมาเลี้ยงดูหลานทั้งสองคน ซึ่งลูกนำมาทิ้งไว้ ซึ่งคนโตตอนอายุ5 ขวบ คนเล็กตอนอายุ3 ขวบ ปัจจุบันทั้งคู่ มีอายุ8 ขวบและ6 ขวบ
1 2 3ตอนนี้อาตมาเดินทางมาที่วัดแห่งหนึ่งนะซึ่งจะมาพบกับ ครอบครัวหนึ่งซึ่ง มีแม่ชีกับหลาน2คนนะซึ่งแม่ชีเนี่ยเป็นยาย แล้วก็เลี้ยงดูหลานไว้2คน พ่อแม่ทิ้งไป ก็เป็นเด็ก ที่แม่ชีคนนี้เป็นหลานของแม่ชีซึ่งแม่ชีเอามาเลี้ยงแล้วเอามาอยู่วัดด้วย นะซึ่งวันนี้เป็นวันปีใหม่ นะอาตมาก็เลยนึกถึงเด็ก2คนว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ นะก็วันนี้อยากจะ เอาสิ่งของมาให้แล้วก็เอาของขวัญมาให้กับเด็กในวันปีใหม่ อันนั้นก็เป็นแม่ชี นะ แม่ชีกำลังกวาดอยู่แล้วก็เด็กนั่นก็ กำลังเล่นอยู่2คนนะ เด็กกำลังเล่นอยู่ นั้นเดี๋ยวเราลงไปคุยกัน
อืม
อาเจริญพร
จ้ะกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะสาธุ
ครับ ครับ แม่ชีก็อันนี้คือ หลาน2คน
ใช่จ้ะใช่
ที่แม่ชีดูแลอยู่นะ
ใช่เจ้าค่ะ
ซึ่งอาตมาก็เคยมาช่วยเหลือไว้
ใช่เจ้าค่ะ
เคยมาช่วยเหลือไว้นะ
ใช่เจ้าค่ะ
ตอนนี้แม่ชีก็ดูแลอยู่นะ
ใช่เจ้าค่ะ
แม่ชีก็ดูแลอยู่ เดี๋ยวขอถามย้อนกลับไปหน่อยแล้วกันนะ
เจ้าค่ะ
ว่า เด็ก2คนนี้ มาอยู่กับแม่ชีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อคนโตก็8
แม่ชี
ขวบเจ้าค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เออไม่หมายถึงมาตอนแรก
ตอนมา
คนโตก็ประมาณ5 ขวบ
5 ขวบ
เจ้าค่ะ
และคนเล็กอ่ะ
คนเล็กนี่ประมาณ3 ขวบเจ้าค่ะ
มาพร้อมกันเลยไหมครับแม่ชี
มาพร้อมกันเลยเจ้าค่ะ
คือลูกของแม่ชีใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เอาหลานมาให้
เจ้าค่ะ
เอามาให้ตอนนั้นแม่ชีบวชชียัง
บวชแล้วเจ้าค่ะ
ก็คือเอามาให้ที่นี่เลย สองคนนี้ก็อยู่กับแม่ชีมา 2-3 ปีแล้ว
3 ปี
3 ปีแล้วนะ
3 ปีกว่าๆ
3 ปีกว่าแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ แม่ชีได้ทำบ้างไหมแต่ว่าต้องทำบ้างไหม
อืมทำเจ้าค่ะทำช่วงบางทีตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะเบื่ออาหารเราก็จะมีไข่
ทำช่วงไหนครับ
ทำ ของแบบ
เด็กๆอะนะต้องมีไข่เจียวไข่อะไรเงี้ยนะ
ใช่เจ้าค่ะใช่ และบางวันพระไม่อยู่บางทีก็ต้องทำกินกันเอง
อ๋อบางวันที่บางทีพระไปกิจนิมนต์ไม่ได้บิณฑบาต
ใช่ ไม่ได้บิณฑบาตมีงานศพ3 วัน7 วันอะไรเงี้ยมันก็ต้องหากินเองนั่นแหละ
อ๋อ บางทีงานศพมา
ใช่ต้องหากินเองอะจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
คิดถึงพ่อแม่อะไรไหม
อืม เขาไม่ค่อยเคยบ่นนะเพราะว่าแม่เขาเลี้ยงใช่เพราะว่าแม่เขา
เพราะว่าไม่ได้อยู่เลย
เลี้ยงโดยที่ว่าแบบไม่ให้มันเหมือนไม่ค่อยผูกพันไม่มีความ รับผิดชอบให้เขาได้สะดวกสบายเนี่ยเขาก็พอมาอยู่นี่แล้วเนี่ยเขามีความสะดวกสบายเขาก็ไม่ได้ค่อย บ่นหาแต่พ่อเนี่ยจะไม่มีการพูดถึงเลย
และพ่อแม่ได้มาดูบ้างไหมแม่ชี พ่อแม่เขาได้มาดูบ้างไหม
พ่อน่ะพ่อไม่มีเลยพ่อไม่ได้เคยมาเลยแล้วไม่รู้จักเลยด้วย
พ่อไปเลย สองคนนี้ไม่รู้จักด้วย
ไม่รู้จักหน้าพ่อเลยแล้วแม่ก็นานๆมาครั้งเจ้าค่ะ
อ๋อแม่นั้นมาครั้งนึง
ใช่ค่ะ
อ๋อ สนับสนุนอยู่นะ
ใช่จ้ะพระอาจารย์ได้มีเมตตาให้กับเป็นรายเดือนเดือนละ
ต้องคน
1,000 บาทให้เป็นนั่นแหละค่ารถกับค่ารถค่าขนมเด็กๆสองคนนี้มาเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเจ้าพระอาจารย์ 2 ปีเจ้าค่ะ
2 ปี วันนี้แม่ชีก็เป็นเทศกาลปีใหม่นะ
เจ้าค่ะ
เทศกาลปีใหม่ อาตมาก็คิดถึงเด็กสองคน
โอ้สาธุ
คิดถึงสองคนว่า
โมทนา
เด็กคนอื่นๆนะเขาก็จะมีพ่อแม่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
พาไปเที่ยว
เจ้าค่ะ
พาไปกินนู่นพาไปกินนี่นะแต่ว่านึกถึงเด็กสองคนว่าพ่อแม่ไม่มี
เจ้าค่ะ
นะก็ต้องอยู่วัดเมื่อกี้เห็นยังเล่นอยู่ที่วัดเลยนะสองคนนะ
เจ้าค่ะ
ไม่มีก็เลยนึกถึงก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมีสิ่งของมาให้นะแม่ชี
เจ้าค่ะสาธุ
แม่ชี
จ้าค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งของนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ที่อาตมา เตรียมมานะเอามาให้แม่ชีนะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็มีข้าวสารนะ
เจ้าค่ะ
ข้าวสารหอมมะลินี่2 ถุงนะ
เจ้าค่ะ
2 ถุงแล้วมีไข่ไก่
เจ้าค่ะ
อันนี้ต้องทอดให้เด็กใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
ชอบกินไข่ทอดไหม
ชอบครับ
ชอบนะมีไข่ไก่มีไข่เค็มนะ
เจ้าค่ะ
มีไข่เค็มแล้วก็มีปลากระป๋อง มีปลากระป๋อง20 กระป๋องนะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็จะมีแตงโมมีส้มมีกล้วย
เจ้าค่ะ
มีมาม่ามีผักสด
อ๋อสาธุ
มีครีมอาบน้ำมีน้ำยาซักผ้าตรงนั้นก็จะเป็น
อ๋อสาธุ
หมูหยอง
กุ้งเชียง
ชอบกินไหม ชอบอ๋อชอบชอบแล้วก็อันนู้นอะไรอะไร
พูดเลย
กุนเชียง
ค่ะ
ชอบไหม ชอบนะอันนี้ก็เป็นปลาเค็มแล้วก็น้ำพริกนะ
เจ้าค่ะ
ก็
ฉันก็ขออนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์และก็ทีมงานที่ดีที่ได้
จะไม่เป็นไร
สาธุสาธุ
แล้วก็ เดี๋ยว อาตมา ให้เงินไว้ 2,000 นะเอาไว้
เจ้าค่ะ
ให้เด็กด้วยแล้วก็ให้แม่ชีด้วยใช้จ่ายนะ
เจ้าค่ะเป็นมหากรุณาเจ้าค่ะสาธุ
แบมือแบมือ แบมือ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 
สาธุสาธุ ขอบคุณค่ะ
ให้ยายไว้ให้ยายไว้ ก็ทั้งหมดนี้ก็มาให้แม่ชีนะ
เจ้าค่ะ
สองคน วันนี้พระอาจารย์มีของมาให้เราด้วย อยากได้ไหมครับ
อยากได้ค่ะ
ระหว่างพิซซ่ากับ KFC อยากกินอะไรครับ
KFC ครับ KFC ค่ะ
อ๋ออยากกินไหมครับ
อยากครับ อยากค่ะ
อ๋อเคยกินไหมครับ
อยากครับ
เคยกินไหม
ยังค่ะ
ไม่เคยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
ลุกมาลุกมาลุกมา
สาธุ
ลุกมาเร็วลุกมายืนนี้ยืนนี้ยืนนี้ ยืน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 หันหน้าไปนู้นหันหน้าไปนู้นหันหน้าไปนู้น
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันใกล้ๆกันหลับตาหลับตาก่อนปิดตา เอามือปิดตาไว้ก่อนเอามือปิดตาไว้ปิดตาเลยนะอ้าว
ปิดไว้ปิดไว้
ปิดตา ปิดตาไว้นะ
ปิดสองมือปิดสองมือเลยลูก
หลับตานะ ถ้าเกิดพระอาจารย์บอกอย่าเพิ่งลืมนะเดี๋ยวถ้าลืมมาไม่ได้ ปิดตาไว้ก่อนปิดตาไว้ก่อน ปิดตาอ้าวเดินยังเดินหน้าขึ้นมา2 ก้าว
หนึ่ง
1 2 พอ
สอง ลืม
พอนะ พอพระอาจารย์นับ1
เดี๋ยว
ถึง 3แล้วก็ลืมตานะ1 2 3ลืมตา หุยอะไรเนี่ย หุยเยอะเลย เฮ้ยอะไรมั่งเดี๋ยวมาดูหน้ามาดูไปอยู่นู้นไปอยู่นู้นเร็วไปอยู่นู้น นี่มีอะไรบ้างนี่เข้ามาใกล้ๆนี่อันนี้เป็นนม นี่นะ
ขอบคุณขอบคุณด้วยลูก
นมนี่นมหมดนี่เลยนะเห็นไหมอันนี้เป็นขนม นี่ขนม
พนมมือด้วยขอบคุณครับ
เห็นไหมเยอะปะเยอะปะแล้วนี่คืออะไร
ไก่ FC ค่ะ
ฮะ
FC
FC เหรอใช่เปล่า
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากกินไหม
อยากค่ะ
อยากกินนะแล้วก็มีอันนี้ด้วย ปีใหม่เราต้องกินอะไรครับเค้ก เห็นไหมดีใจไหม ดีใจไหมเค้กอันนี้เรามีนี่ด้วย สุดท้ายนี่สุดท้าย นี่
โอ้
บาอู้อันนี้ของไม่เล่นเลย
อุ้ย เอาไหมเอาไหม
พูดสิพูดสิ
เอาเร็วประดมมือรับนี่ของเล่น อ้าวแล้วเราล่ะเอาอยากได้อะไร นี่ ดีใจป่ะ ฮะ ฮะ
มาใกล้ๆนะมาใกล้ๆขอบคุณใกล้ๆก่อนลูก
โหอะไร
วาวี
ฮะ
วาวีค่ะ
บาร์บี้ค่ะ อ้าวนั่งก่อน
ถือนั่งงี้ถือ ถืองี้ถืองี้ถืองี้
อ้าวมาก่อน ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจนะมีความสุขไหมครับก็แม่ชีก็เอามาให้เด็กนะ
จ้ะ ค่ะขอบ
ปีใหม่เขาไม่เคยได้กับใครนะก็นึกถึง
ใช่อ๋อ
เด็กคนอื่นเขาว่ามีพ่อแม่อะไรอย่างนี้นะเด็กสองคนไม่มี
ขอบ จ้ะ ขอบ
พระอาจารย์ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ไปอยากจะให้เขากราบได้ไว้ได้ปะไปกราบพระ
มา เร็ว
กราบได้สวยนะลูกนะเดี๋ยวนั่งพร้อมๆนั่งให้เรียบร้อยแล้วก็กราบพร้อมๆกันเขาจะถ่ายรูปลูก
พนมมือพนมมือ อ้าวกราบ
หนึ่งสองสามกราบพร้อมๆกัน
3 ครั้ง
สาธุ
ละไปก่อนนะครับ
อยากขอสาธุสา